โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหมู่ 7ตำบลทานเกษมนะครับอำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เราได้มาเยี่ยม ไร่ของพี่เล็กนะครับ พี่เล็กเนี่ยมีทั้ง รถเกี่ยวรถนวดรถไถรถพรวนรถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่คือพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ 20 กว่าไร่นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ที่ไร่ถั่วแระนะครับ ตอนนี้ พี่เล็กครับ อันนี้คือพี่เล็กนะครับนี่คืออาน้อยเนี่ยอาน้อยก็เป็นญาติกันนะครับ อันนี้ถั่วแระเนี่ย เริ่มปลูกยังไงครับพี่เล็ก เริ่มเลย
ก็ไถที่ฮะไถที่
ไถที่ครับ
ไถดาแล้วก็พรวนดินไว้
ครับผม
พอฝนตกมาเราก็หยอด
อันนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการปรับสภาพดินโครงสร้างดินด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
คือไอ้ถั่วแระเนี่ยนอกจากที่ ราคาตอนนี้เป็นไงครับ
ก็อยู่ที่มาลึง50 บาท
มัดละ50 บาท เรามาพูดถึงกระบวนวิธีการทำเลยครับ
5โล
พอไถปุ๊บพรวนดินปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรารองพื้นด้วยอะไรครับ ลองพื้นไหมฮะมี
ไม่
ไม่มีรองพื้นเลย ก็คือใช้วิธีการปลูกก็คือ
เครื่องหยอด
ใช้เครื่องหยอดเลย จะเป็นรถเลยใช่ไหม
ใช่
เครื่องหยอดนี่ปุ๊บเราจะใส่ปุ๋ยไปด้วยเลยไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ พอหยอดไปปุ๊บเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ย เอาราคาปัจจุบันเลยตอนนี้ถั่วแระราคาเท่าไหร่ครับ
มันหนึ่งมัน5 โล5 โล 50 บาท
มัดหนึ่ง 5 โล ครับผม โลหนึ่งตก โลละเท่าไหร่นะ
มันละ55 โลเท่าไหร่
มัด
250
โอเค นะครับแล้วคราวนี้เนี่ย วิธีการดูแลรักษาเป็นไงบ้างครับถั่วแระเนี่ย
ก็
ยากไหม
ยากหน่อยครับ
ยากตอนไหนครับ ปัญหาท
ปัญหาตอนหนอนเจาะต้นครับ
ี่เกิดขึ้น หนอนเจาะต้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเมื่อกี้มีใครพกปุ๋ยมาบ้างไหม <laughs> ไม่มีนะครับเราก็ใช้นะครับท่านผู้ชมครับที่เรามาเนี่ยนะฮะเราเดินมาที่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่า ไร่ข้าวโพดเนี่ยนะครับ ไร่ข้าวโพดเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปถ่ายกันมาเนี่ยเขาก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้แต่เราไม่ได้หยิบมา วันนี้นะครับบริษัท Yes I Can Corporation แห่งประเทศไทยจำกัดนะครับได้มาที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะครับพูดไปนานๆแล้วลิ้นรัวนะครับ <laughs> วันนี้เรามีทั้งแคปซูลนะครับใช้ทั้งแคปซูลนาโนแล้วก็นาโนพลัสนะครับผสมกัน พวกนี้นะ20 กว่าไร่เนี่ยของพี่เล็กนะครับ ฉีดทั้งหมดเลยใช่ไหมครับของ Yes I Can เราทั้งแคปซูลทั้งพลัสใช่ไหมครับ อันน้อยเป็นไงครับ นี่เมื่อกี้ทำข้าวโพดมาไม่เป็นไรคราวนี้เนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยว ประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่75 วัน
75 วันครับท่านผู้ชม75 วัน ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
ป่า ต้นทุนไม่เป็นไรแต่ว่าพอใช้ นาโนพัทกับแคปซูลนาโนเนี่ย รู้เลยนะใช่ไหมว่าผลผลิตเนี่ยมันต่างกัน
มันต่างกัน
เพราะว่าจุดประสงค์ในการปลูกเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ได้ปลูกเพื่อจะเอากำไรในผลิตผลตรงนั้นใช่ไหมครับ เป็นการปลูกเพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างดิน ใช่ไหมครับ
ครับ
และหลังจากนี้เนี่ยพอรื้อถั่วแระไปแล้วพี่เล็กกะจะปลูกอะไรต่อครับ
ปลูกข้าวโพด
เห็นไหมครับท่านผู้ชมต้องมีพืชหมุนเวียนนะครับ อันนี้
ดกดีไหมเขาพอใจไหมแบกให้ดูเลย
ถือ
ดกครับ
นี่ซูมเข้ามาเลยครับ วันนี้เรามีตากล้องกิติมศักดิ์นะครับ โดยอาจารย์ธดาอุดรครับ
ดก
นี่ ดูการดกของมันนะครับ
ดกใช้ได้เลยดกดี
ตกดีนะครับ จากปากของเกษตรกรเองเลยนะครับ
อันนี้ฉีด
คือรับพี่เล็กรับประกันเลย
ก็ 7 วันฉีดครั้ง
7 วันฉีดครั้งนะครับถั่วแระนะครับ ท่านผู้ชมที่
เพราะว่าเราต้องใส่ยาฆ่าแมลงกันไว้พวกหนอนด้วย
อ๋อต้องการพวกหนอนนิดหน่อย
เราตอนนี้เราก็ใส่ ฮอร์โมนตัวนี้ไปด้วย
ครับผมหลังจากที่ ใส่ยาพวกกันพวกหนอนพวกอะไรแล้วก็7 วันก็ฉีดฮอร์โมนไม่ใช่ฮอร์โมนปุ๋ยเลยดีกว่า คือแคปซูลกับนาโนพัทของเรานะครับ พอฉีดไปนะ7 วันฉีดที ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ ความพอใจเป็นไงบ้างครับ อยู่ในระดับดีมากๆเลย
ดีมากครับ ดีมาก
อัตรา
อัตราการใช้ยังไงครับ
ก็2 แคปซูล
ผสม 2แคปซูล
แล้วอันนั้น10 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
นาโนพัท10 ซีซี
ครับ
น้ำ200 ลิตร ก็มีรถฉีดเลย
รถฉีดแล้วเนี่ยช่องฉีดเนี่ยวิ่งฉีด
อ๋อท่านผู้ชมครับ
เนี่ยแหละร่องเนี้ย
สังเกตดูดีๆฮะ จะมีร่องรถวิ่งเลยนะครับ
วิ่งอยู่เนี่ยคุณเพื่อน
จากเมื่อก่อนนี้เราเคยใช้แรงงานคนใช่ไหมครับ จะผิดกันไกลเลยนะ
ผิด
กับเครื่องจักรใช่ไหมครับ
ในเครื่องจักรมันจะง่ายฮะ
ท่านผู้ชมครับ ดูให้ดีนะครับว่าวันนี้เนี่ยระยะเวลาของการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ75 วันนะครับ ถั่วแระ75 วันนะครับ จุดประสงค์ก็คือปรับเปลี่ยนโครงสร้างดินให้ดีขึ้นดีขึ้นเพื่อรองรับในการปลูกพืชหลักที่เราต้องการใช่ไหม
ให้ดี พืชต่อ
แต่ข้อสำคัญสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
ได้
นี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
<laughs>
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดนะครับที่ ต้องการทราบข้อมูลข่าวสารหรือเกี่ยวกับเรื่องการหมุนเวียน ของพืชหรือการ ปลูกพืชเพื่อหมุนเวียนเพื่อปรับสภาพโครงสร้างดินนะครับ หรือ ต้องการทราบข้อมูลว่าแคปซูลนาโนนาโนพลัสของบริษัท Yes I Can ของเรานะครับ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ใช้แบบไหนใช้อย่างไรนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้คนใกล้คนไกลอยากรู้เลยว่าทำยังไงพี่ถึงได้ มีชีวิตที่สุขสบายแบบนี้ พี่บอกเบอร์โทรศัพท์เขาหน่อยนะครับ แม่ครับ ครับ
0816535876
สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ
สอบถามได้24 ชั่วโมง
แน่24 ชั่วโมงเลยครับ รวมทั้งผมด้วยครับ ป้อมสุพรรณนะครับ 0884409759 นะครับ วันนี้บริษัท Yes I Can Corporation จำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมวดเกษตร หมวด cosmetic ความสวยความงาม หรือหมวดสุขภาพนะครับ ขอขอบคุณพี่เล็กมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอาน้อยด้วยนะครับแหมอุตส่าห์นำพาเรามาถึงไร่ตรงนี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับกับ ยอดผลิตภัณฑ์นาโนพลัส น้ำและก็แคปซูลนาโนของบริษัท Yes I Can Corporation จำกัดนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ใบสมบูรณ์โอเคเลยเนาะ
ใบสมบูรณ์เขียวสวย
เฮ้ยข้างใน
พี่ลองหักตัวที่มีหนอนมาให้อันทั้งอันดิแล้วหักให้ดู
แต่ข้างในนี่มันดกมากเลยอาจารย์ข้างในนี่งาม
เนี่ย ครับ
ดก
ข้างในดก
เดี๋ยวแหวกดูนิด
งาม
อีกนิดหนึ่งนะผมยังไม่ได้ตัดดี ดูทีนี้ดูนะครับ
นี่ตรงนี้จะมีเจาะ
ดูนะครับที่หนอนเจาะถั่วแระ จะมีตัวเลยเนาะโอ้โหมีตัวเลยเอาพี่แหวกให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ
ไม่เจอตัว
โอ้โหนี่พอมันกินน้ำเลี้ยงหมดเลยนะกินข้างในกลวงหมดเลย
ใช่
นะฮะ
อืม
นะฮะ
ทำยากทำยากตัวนี้จะทำยาก
เนี่ยทำแยกนะถั่วแระนี่
ทำยากแต่
ครับ แต่อันนี้โอเค
ดินโอเคเลยนะ
ครับ โอเคใบอย่างนี้สมบูรณ์ดีเนาะพี่นะ
ครับ
อืม
ดกโอเคนะ
ดกเรื่องดกใช้ได้เลยโอเค
ดกใช้ได้เลยนะโอเคครับ